ภาษาพูด ภาษาเขียน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับชนิดของคำทั้ง 3 ชนิดกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับภาษาพูด ภาษาเขียนกันบ้างนะคะ กิ้งกอง กิ้งกอง เสียงออดหน้าบ้านดังขึ้น ชินจึงรีบวิ่งไปหน้าบ้าน
จดหมายมาส่งครับ ขอบคุณครับ เนี่ยจดหมายถึงคุณอานี่นา แต่เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเขียนแบบนี้ล่ะ ไปถามคุณอาดีกว่า คุณอาครับ มีจดหมายถึงคุณอาครับ
ขอบใจจ้ะชิน
คุณอาครับ ทำไมจดหมายของคุณอาถึงเขียนแบบนี้ล่ะครับ ดูสุภาพจัง
อ๋อ นี่คือภาษาเขียนจ้ะ จะต้องมีความสุภาพ
อะไรนะครับ ภาษาเขียน ถ้าอย่างนี้ก็ต้องมีภาษาพูดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้ะ ในการพูดการเขียนมีความสำคัญต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันมาก เพราะเราต้องใช้แสดงความคิดเห็น ความรู้สึก และถ่ายทอดความรู้แก่ผู้อื่น ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้พูดและผู้เขียนต้องพิจารณาและเลือกสรรถ้อยคำ สำนวนภาษาที่เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และสถานที่จ้ะ
โอ้ยดูยุ่งยากจังเลย คุณอาช่วยอธิบายให้ชินฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูภาษาพูดกันก่อนดีกว่า
ได้เลยครับ
ภาษาพูดเป็นภาษาที่ใช้พูดจากัน ไม่พิถีพิถันในการใช้หลักภาษามากนัก สร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง ใช้ในหมู่เพื่อนฝูง ในครอบครัว ในการเขียนนวนิยายและการติดต่อสื่อสารกันอย่างไม่เป็นทางการจ้า ซึ่งการใช้ภาษาพูด จะใช้ภาษาที่เป็นกันเอง สุภาพ คำนึงถึงบุคคลและกาลเทศะ ใช้ในโอกาสที่มีการสนทนา สัมภาษณ์ อภิปราย พูดรายงาน โต้วาที การซื้อขาย เป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นโอกาสที่ผู้พูดและผู้ฟัง ได้สื่อสารกันโดยตรงจ้า
คุณอาครับ ช่วยยกตัวอย่างภาษาพูดให้ดูหน่อยครับ
เช่นคำว่าเป็นไง เอาไงดี จริงๆแล้ว งานยุ่งชะมัด ขนุนลูกนี้อร่อยจัง ที่ริมคลองมีต้นไม้เยอะแยะเลย ข้อสอบนี้กล้วยมากจ้ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นอาขอตัวไปเปิดจดหมายดูก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาจ้า
ครับผม
รู้จักกับภาษาพูดกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนดีกว่าค่ะ กดปุ่มด้านล่างกันได้เลย มาแล้วจ้า เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
คุณอาพูดถึงภาษาพูดไปแล้วครับ
อ๋อ จำได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาดูภาษาเขียนกันต่อดีกว่า ภาษาเขียนเป็นภาษาที่เคร่งครัดต่อการใช้ถ้อยคำและคำนึงถึงหลักภาษา เพื่อใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้อง และใช้ในการเขียนมากกว่าการพูด ในการเขียนนั้นต้องใช้ถ้อยคำสุภาพ เขียนให้เป็นประโยค เลือกใช้ถ้อยคำเหมาะกับบุคคลและกาลเทศะ เป็นภาษาที่ใช้ในพิธีการและเป็นทางการ ไม่ใช้คำฟุ่มเฟือย หรือการเล่นคำจนกลายเป็นการพูดหรือการเขียนเล่นๆ นอกจากนี้ การเขียนใช้ในโอกาสที่มีการบันทึกข้อความจากการฟัง การแสดงความคิดเห็น แสดงความต้องการ เสนอความรู้ในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การบันทึกรายงานการประชุม การเขียนบรรยายเหตุการณ์จากประสบการณ์ การเขียนบทความ สารคดี จดหมาย ย่อความ เรียงความ เอกสารประกอบการพูด การกล่าวรายงาน และกล่าวคำปราศัยจ้า ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าจ้า ก็จะมีคำว่า ขนุนผลนี้มีรสชาติอร่อยมาก วันนี้คุณแม่ต้องไปพบแพทย์ ที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิด ข้อสอบนี้ง่ายมาก
จริงๆ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับคุณอา ชินคิดว่าถ้าฝึกเขียนฝึกพูดบ่อยๆ ก็คงจะพูดและเขียนได้ดี
ใช่แล้วจ้า รู้จักกับภาษาพูดและภาษาเขียนกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูตารางตัวอย่างการเปรียบเทียบที่เป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนกันนะคะ ภาษาพูดคือ ขนุนลูกนี้มีรสชาติอร่อยจัง ส่วนภาษาเขียนคือ ขนุนผลนี้มีรสชาติอร่อยมาก ภาษาพูดคือ วันนี้คุณแม่ต้องไปพบหมอ ส่วนภาษาเขียนคือ วันนี้คุณแม่ต้องไปพบแพทย์ ภาษาพูดคือ ที่ริมคลองมีต้นไม้เยอะแยะเลย ส่วนภาษาเขียนคือ ที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิด สุดท้าย ภาษาพูดคือ ข้อสอบนี้กล้วยมาก ส่วนภาษาเขียนก็คือ ข้อสอบนี้ง่ายมากค่ะ รู้จักกับภาษาพูดและภาษาเขียนกันไปแล้ว เราลองมาแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันก่อนนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด ให้น้องๆ แต่งประโยคที่เป็นภาษาพูด และประโยคที่เป็นภาษาเขียน มาอย่างละ 5 ประโยคค่ะ ลองดูตัวอย่างคำตอบนะคะ ประโยคแบบภาษาพูด งานยุ่งชะมัด ขนุนลูกนี้อร่อยจัง ข้อสอบนี้กล้วยมาก ส่วนตัวอย่างของประโยคที่เป็นภาษาเขียน คือ ขนุนผลนี้มีรสชาติอร่อยมาก วันนี้คุณแม่ต้องไปพบแพทย์ ที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิด ก่อนจะไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ถ้าน้องๆ คนใดสนใจที่จะเขียนภาษาเขียน ก็กดปุ่มด้านล่างได้เลยค่ะ ภาษาพูดและภาษาเขียนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า ในเรื่องการย่อความนะคะ สวัสดีค่ะ